ทันทันทันไลฟ์แล้ว สวัสดีค่ะ โค้ชพี่ฮันมาแล้วจ้า สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้มาด้วยแบบโหชุดก็ดอกไม้นะคะ แล้วก็มากับ มวลหมู่ขบวน <laughs> ตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะ ของพี่ฮันแล้วก็ดอกไม้แสนสวยนะคะ <laughs> นะคะ คุณ ที่รักจัดหามาให้นะคะ ดอกไม้นี้สวยงามมากๆนะคะ <laughs> ค่ะเข้าเรื่องนะคะ วันนี้ฮันมาพูดเรื่องสร้างรายได้นะคะ บนโลกออนไลน์เนี่ย สร้างรายได้บนโลกออนไลน์ทำยังไงดีนะคะเฮ้ยทำยังไงมันถึงจะมีรายได้บนโลกออนไลน์ล่ะ อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมสวัสดีค่ะ คุณ ดาราวรีนะคะ อ่านชื่อถูกใช่ไหมคะ ขอชื่อเล่นด้วยนะคะ ขอชื่อเล่นมาให้ฮันหน่อยนะ ช่วยกันแชร์นิดนึงนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคม <laughs> รับพลังบวกหน่อยใช่ เราต้องมารับพลังบวกก่อนนอนนะคะ รับพลังบวกจากฮันน้องบางคนบอกว่าหุยนอนไม่หลับ <laughs> นอนไม่หลับ <laughs> พี่หนูยาวเลยตีสองตีสามนะ หนูแบบพลังขึ้น พลังแบบพลังมา หนูแบบเฮ้ยอยาก <laughs> จะหลับแล้วแต่หลับไม่ได้นะคะ พลังบวกบวกค่ะ รับพลังบวกบวกกันไปเลยก่อนนอนนะคะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ รายงานตัวนิดนึงนะคะ ใครมาแล้วขอแชร์นิดนึงนะคะ แชร์ไปเรียกเพื่อนๆมาดูแล้ว เดี๋ยวฮันขอแชร์ของฮันด้วยนะคะ สักครู่หนึ่งนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ แป๊บค่ะ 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 ไปพร้อมๆกันค่ะ สักครู่หนึ่งนะคะ ปุ้ง ใครมาแล้ว ชื่อคุณโป๊ปเหรอคะ ชื่อคุณโป๊ปค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณโป๊ปนะ มาอยู่เป็นเพื่อนกันดึกๆนะคะ คนเรานะ <laughs> นะสายผู้ปกครองปิดเทอมนะคะ ต้องรอให้แบบเด็กๆหลับก่อนแล้วเรามาเจอกันนะคะมารับพลังร่วมกันนะคะ เยี่ยมมากๆเลย แล้วก็ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ขอแชร์ให้ฮันคนละ1แชร์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เช็คก่อนนะคะ เสียงชัดเจนไหมคะ ถ้าชัดเจนกด1ให้ฮันหน่อยค่ะ เสียงดีไหมเอ่ย โอเค เสียงชัดเจนแล้วนะ สวัสดีค่ะ อ๋อ คุณโป๊ปนะคะ คุณโป๊ปทำธุรกิจออนไลน์ด้วยหรือเปล่าคะ คุณโป๊ปทำธุรกิจออนไลน์ด้วยหรือเปล่าคะ ฮัลโหล ยังอยู่ไหมคะ ยังอยู่ไหมจ๊ะ <laughs> วันนี้ฮันมาพูดเรื่องสร้างรายได้นะคะบนโลกออนไลน์ บนโลกออนไลน์เราจะสร้างรายได้กันอย่างไรนะคะ ทุกๆคนน่ะมีสิ่งที่รักอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะคะมีสิ่งที่รักอยู่แล้ว1 1 1 1 1 1 1ใช่เลยนะคะ ทุกๆคนมีสิ่งที่รักอยู่แล้วนะคะ เราเคยคิดไหมว่าเราจะเอาสิ่งที่รักของเราเนี่ยออกมาทำเงินบนโลกออนไลน์นะคะอ๋อคุณป๊อบทำอยู่แล้วด้วยนะคะยอดเยี่ยมมากๆนะคะ เพราะว่า บนโลกออนไลน์เนี่ยคือ ฮันมองไว้หลายแพลตฟอร์มมากๆเลยแต่ว่าแพลตฟอร์มที่ work ที่สุดสำหรับตัวฮันนะในตอนนี้ก็คือจะเป็น Facebook Fanpage นะคะ บางคนทำ YouTube เป็นยูทูบเบอร์นะคะบางคนทำ ธุรกิจบน IG นะคะบางคนก็เข้าไปในแพลตฟอร์มอื่นตอนนี้ก็มี TikTok ด้วยใช่ไหมคะที่เข้าไปแล้วก็แบบ ฟุ้งฟิ้งล้านลานะคะTikTok ก็ตอนนี้ก็ค่าโฆษณาก็ถูกลงนะคะทีนี้ เรามาพูดถึงถ้าเกิดว่าเราจะสร้างนะคะสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ผ่าน Facebook Fanpage นะคะตอนนี้ใครทำ Facebook Fanpage อยู่บ้างคะ คุณดาราวลีทำอยู่ใช่ไหมคะโอเคยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะแพลตฟอร์มนี้ มันดีนะคะแล้วฮันก็มองว่า เฮ้ย บนแฟนเพจอ่ะมันสามารถที่จะเอาสิ่งที่รักอ่ะออกมานะคะออกมาทำนะคะแล้วก็ทำเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเรานะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะผลิต เขาเรียกว่า เราอยากจะมีเครื่องจักรผลิตเงินน่ะไว้สักหนึ่งเครื่องนะคะแพลตฟอร์มนี้ก็สามารถที่จะเป็นเครื่องจักรผลิตเงินให้กับเรานะคะได้อย่างดีเลยนะคะ บางคนเนี่ย ฮันพูดว่าเฮ้ยเราทำสิ่งที่รักเนี่ยออกมาเป็นเงินได้ยังไงใช่ไหม อย่างสมมติตัวฮันเนี่ยฮันเป็นวิทยากรใช่ปะฮันก็จะเอาวิธีการที่ฮันสอนนะคะในเรื่องของmanagement ในเรื่องของNLP จิตวิทยาในเรื่องของหลายๆอย่างเนี่ยเอามาแบ่งปันออกมาให้ความรู้นะคะบางคนเนี่ยทำอาหารเก่งใช่ไหมคะ ฮันเห็นเพจหนึ่งอ่ะที่เป็นแบบทำวิดีโอคลิปเกี่ยวกับแบบการตกแต่งอาหารทำอาหาร DIY นะคะปอกอะโวคาโดยังไงนะคะปอกแบบแอปเปิลยังไงนะคะให้มันสวยๆนะคะ แล้วก็มีการทำ DIY เล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้แล้วก็ออกมาทำคลิปนะคะพอทำคลิปไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีค่า ad จาก Facebook ให้ด้วยนะคะ ทำรายได้บน Facebook ได้อีกนะคะ บางคนออกมาทำคอร์สนะคะ บน เพจนะคะบางคนออกมาทำร้านค้านะคะ บางคนทำช่างเสริมสวยทำผมแบบเนี้ย เขาก็ออกมาให้ความรู้นะทางด้านการเสริมสวยทำผมนะคะเสร็จแล้วเฮ้ยเขาก็ทำรายได้สร้างรายได้ได้อีกนะคะโอ้มันจะดีขนาดไหนอีกนะคะ <laughs> แล้วก็แบบขายแบบไม่ขายเวลาเราออกมาทุกวันอย่างเงี้ย เราก็มาให้ความรู้ออกมาแบ่งปันออกมาให้ความรู้ออกมาแบ่งปันนะคะออกมาทุกวันแบบนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นลูกค้าเราแบบเนี้ยก็สามารถที่จะ มาติดตามเรามารับความรู้จากเราแล้วก็มาสนับสนุนเราในการซื้อสินค้าจากเราเองนั่นไงนะคะ นะคะใครทำแบบนี้อยู่บ้างคะการตลาดแบบใหม่นะคะเราจะไม่โพสต์ขายอย่างเดียวนะคะการตลาดแบบใหม่อะเราจะไม่โพสต์ขายอย่างเดียวนะคะ วันนี้เราก็เจอโพสต์ขายสินค้าวันนี้เราเจอโพสต์ขายสินค้านะคะบางคนอ่ะเขาก็กลัวการขายนะคะบางคนกลัวการขายเขาก็เลื่อนหนีนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนน่ะออกมาให้ความรู้ออกมาแบ่งปันนะคะสมมติว่าขายครีมหน้าขาวนะคะเราก็ออกมาให้ความรู้ออกมาแบ่งปันวิธีเลือกครีมเลือกยังไงนะคะผิวแบบไหนเหมาะกับครีมแบบไหนใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีช่วงเวลาของการขายบ้างแต่ว่าให้ขายแบบน้อยๆนะคะเวลาที่เขา รู้สึกว่าเขาได้รับความรู้จากคุณแล้วเนี่ยเขาได้รับสิ่งดีๆจากคุณแล้วนะคะเขาก็อยากจะซื้อของจากคุณไงนะคะอันนี้ก็คือเป็นการตลาดแบบใหม่นะคะ ทำ marketing นะคะ online marketing นะคะบนหน้า Facebook Fanpage นะคะ ออกมาให้ความรู้ออกมาแบ่งปันออกมาเป็นครูออกมาสอนนะคะสอนในสิ่งที่เรารู้ในสิ่งที่เราถนัดนะคะออกมาแบ่งปันให้ความรู้แบบนี้คนจะติดตามคุณค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็คุณก็จะสามารถขายได้ในแบบที่แบบ มันไม่ต้องพยายามที่จะต้องไปโพสต์ขายทุกวันเนาะบางทีเราก็รำคาญตัวเองเหมือนกันที่เราจะต้องออกมาขายทุกวันถูกไหมคะ เราออกมาให้ความรู้ออกมาแบ่งปันดีกว่านะวันหนึ่งเวลาที่เราจะขายเนี่ย เราจะขายได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ โอเค นะคะ เดี๋ยวขอเวลานิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่า มันมีการตลาดแบบ ขายแบบไม่ขายคุณเคยได้ยินไหมขายแบบไม่ขาย ขายแบบไม่ขายนะก็คือเราทำแบบนี้แหละเราออกมาแบ่งปันให้ความรู้นะคะ วันหนึ่งเขาจะอยากซื้อกับคุณเองนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ย สนใจในเรื่องของการทำ Expert Business นะคะออกมาทำคอร์สขายนะคะที่จริงแล้วเนี่ยเราสามารถทำสิ่งที่เรารักเป็นคอร์สนะคะเป็นหลักสูตรแล้วเอาขึ้นขายนะคะคล้ายๆกับเว็บไซต์ กับแพลตฟอร์มหนึ่งที่ชื่อ Udemy นะคะที่ต่างประเทศของไทยของเราก็จะมีอย่างพวก Skilllane Edumall นะคะแล้วก็อีกหลายๆแพลตฟอร์มนะคะที่ฮันไม่ได้กล่าวถึงนะคะเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้นะคะจากสิ่งที่เรารักบางคนเนี่ยทำอาหารเป็นนะคะก็มาทำอาหารนะคะ เอามาขายคอร์สทำอาหารนะคะบางคนเนี่ย ทำ DIY สร้างผลิต บางสิ่งบางอย่างนะคะผลิตโคมไฟทำโคมไฟทำยังไงการต่อไฟในบ้านทำยังไงนะคะการเชื่อมเหล็กทำยังไงนะคะ แบบนี้ก็ออกมา เยอะแยะเลยนะคะในตลาดนะคะ ก็สามารถสร้างรายได้นะคะบนโลกออนไลน์ได้อีกนะคะ อือฮึ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะวันนี้ฮันมาดึกหน่อยแล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้แจ้งล่วงหน้าด้วยนะคะโอเค ยุคนี้มันเป็นยุคของการ ทำตลาดแบบดิจิตอลจริงๆเลยเนาะอ่าฮะใครที่แบบมีไอเดียแล้วก็สามารถทำได้ก่อนอ่ะ ก็จะมีความได้เปรียบเนาะ มีความได้เปรียบมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเรายังทำงานประจำอยู่นะคะเรายังทำงานประจำอยู่แล้วเราก็ยังมองว่าเฮ้ยบางคนทำออนไลน์ด้วยนะคะบางคนก็ทำขายสินค้าออนไลน์ด้วยอ่าฮะถ้าเกิดว่ายังอยู่บนแพลตฟอร์มแบบนี้นะคะเราออกมาทำการตลาดแบบใหม่กันดีกว่านะคะ ทำการตลาดแบบใหม่เนี่ยออกมาแบ่งปันนะคะเราเนี่ยเมื่อเราแบบเป็นผู้รู้เป็นกูรูนะคะในด้านที่เราเชี่ยวชาญเนี่ยเราก็สามารถที่จะออกมาแบ่งปันความรู้ได้นะคะนะแบ่งด้วยแล้วก็ เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเรา happy ด้วยเนาะว่าเฮ้ยสิ่งที่เรามาแบ่งปันความรู้ให้กับผู้คนเนี่ยมันสามารถที่จะแบบเอ้ยสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีของในตัวนะคะรับ เขาเรียกว่าอะไรอะควักของออกมานะคะควักของออกมานะคะแล้วทำให้ของในตัวคุณอะออกมาเป็นมูลค่านะคะวันนี้กลับไปนั่งถามตัวเองดูว่าเฮ้ยฉันเชี่ยวชาญเรื่องอะไร ฉันเชี่ยวชาญเรื่องอะไรนะคะ ฉันเชี่ยวชาญเรื่องทำอาหารอาหารอะไรนะคะ อาหารอะไรที่ สามารถที่จะทำออกมาปุ๊บคนดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยนี่แหละฉันอยากทำเป็นนะคะบางคนบอกว่าโอ๊ยฉันไม่เก่งอะไรเลยฉันทำงานประจำมาชั่วชีวิตนะคะฉันทำงานประจำมาชั่วชีวิตฉันไม่รู้เลยว่าฉันเก่งอะไร ฉันก็เก่งอยู่ใน operation ฉันเป็นโอเปอเรเตอร์เป็นฝ่ายผลิต ฉันก็อยู่ในไลน์การผลิตมาตั้งแต่ไหนแต่ไหนนะคะ คุณลองมองดูงานอดิเรกที่คุณชอบทำคุณชอบทำอะไรนะคะ งานอดิเรกที่คุณชอบทำหรือบางอย่างบางคนเนี่ยคือ นะยกตัวอย่างไปแล้วชอบทำอาหาร ชอบทำกับข้าว ชอบตกแต่งจานนะคะ จัดจานวางจาน decorate จานยังไงนะคะ ให้ดู modern ให้ดูสวยนะคะ บางคนเก่งภาษาอังกฤษนะคะ บางคนเนี่ยเก่งเย็บปักถักร้อยนะคะ ถักโครเชต์นะคะ ถักเป็น อะไรต่างๆอ่ะถักผ้าเย็บผ้านะคะ skill พวกทักษะเหล่านี้ค่ะ มันยังมีคนทำไม่เป็นอีกเยอะ หรือถ้าใน น้องแอดมินบางคนนะคะ สามารถที่จะใช้ตัว Word Excel PowerPoint ได้เป็น Microsoft Office นะคะ Word Excel PowerPoint อ่ะ คุณลองคิดดูนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณเป็นคนทำงานประจำนะคะ คุณก็เคยไม่เป็นอ่ะ บางคนบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้เก่งมากพอที่ฉันจะออกมาสอนคน หรือเรายังไม่ได้เก่งมากพอที่เราจะมาให้ความรู้คนอ่ะ วันที่คุณเป็นคนที่เข้าไปทำงานอ่ะ วันแรกอ่ะ คุณก็ไม่รู้ใช่ไหมคุณก็ไม่รู้คุณก็ไปถามรุ่นพี่คุณ รุ่นพี่คุณรู้นะคะ คุณรู้มากกว่า รุ่นพี่ก็สอนรุ่นน้องใช่ไหมคะ รุ่นพี่ก็ไม่ได้แบบเก่งกาจ expert advanced อะไรขนาดนั้นนะคะ แต่รุ่นพี่รู้มากกว่า รุ่นพี่ก็มาสอนรุ่นน้องนะคะ แล้วเราก็ทำไป เราทำลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็คือคุณรู้อะไรนะคะ คุณก็ออกมาแบ่งปันให้ความรู้ คนที่รู้น้อยกว่าเรา เขาย่อมอยากจะได้รับความรู้นั้นนะคะ อยากจะได้รับความรู้นั้นน่ะเอามาแบบเอามาใช้นะคะ อย่างครูโค้ชนะคะที่ สอน แม่ค้าออนไลน์นะคะ บางคนต้องใช้ skill การทำ PowerPoint ใช่ไหมคะ ในการที่จะทำบัญชีนะคะจำเป็นจะต้องใช้ Excel Spreadsheet ใช่ไหมคะ หรือในบางคนนะคะชอบทำ e-book อาจจะทำ e-book จาก Microsoft Word นะคะก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะ ทำคอร์สออกมานะคะ เพื่อที่จะผลิตเงินนะคะ บนโลกออนไลน์ได้นะคะ อะไรก็ได้นะคะ ขอให้ตอบโจทย์นะคะ กลุ่มที่มาเข้ามาดูคุณนะคะ กลุ่มที่เราสามารถที่จะช่วยเขาได้นะคะ อย่างน้อยเนี่ยคือถ้าคุณออกมาให้ความรู้หน้าเพจอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาติดตาม แล้วก็คุณก็สามารถที่จะ ให้และให้และให้อ่ะพอเขารู้สึกว่าเฮ้ย สวัสดีค่ะน้องโอนะคะเรามาเปลี่ยนนะคะ ความรู้หรือว่าสิ่งที่เรารักเป็นเครื่องผลิตเงินกันนะคะ แบบนี้แหละเราดึงของของเราออกมานะคะ เราขายของสินค้าออนไลน์นะคะเรามีประสบการณ์เกี่ยวกับการขายของสินค้าออนไลน์นะคะเราก็เอาประสบการณ์ความรู้นั้นน่ะมาจัดแล้วก็ออกมาแบ่งปันนะคะบางคนก็ทำออกมาเป็นคอร์สนะคะเป็น Facebook กลุ่มปิดแล้วก็ สอนไปบางคนสอนทำภาพสวยๆนะคะจากแอปพลิเคชันบนมือถือง่ายๆนะคะบางคนสอนตัดต่อวิดีโอนะคะบางคนก็ออกมาสอนในเรื่องของการทำวิดีโอบน มือถือง่ายๆทำแบบไหนทำยังไงนะคะ บางคนก็สอนทำภาพคำคมนะคะทำปก cover page นะคะหรือว่าทำปกทำปกช็อปนะคะอะไรแบบนี้ค่ะเวลาที่เราทำภาพแต่งภาพนะคะเราก็ออกมาให้ความรู้ออกมาแบ่งปันนะคะ แล้วเราก็มาสอนคนที่เขาจะอยากที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เรารู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีอะไรนะคะลองถามตัวเองซิว่าฉันมีจุดแข็งด้านไหนฉันทำอะไรดีนะ เราจะ เอาออกมาเนี่ยเอาออกมาแบ่งปันนะคะให้คุณคิดว่าสิ่งที่คุณเอาออกมาแบ่งปันอ่ะคุณกำลังให้เขาให้ด้วยความจริงใจให้ด้วยความศรัทธาเวลาที่คุณให้เขาได้รับเขาเอาไปต่อยอดนะคะทำประโยชน์ในชีวิตประจำวันเขาได้ทำประโยชน์ในการทำธุรกิจของเขาได้นะคะตอนนี้ ฮันก็มีคอร์สออกมานะคะช่วยทางแม่ค้าออนไลน์หรือว่าน้องที่อยากจะมีนะคะมีเงินเพิ่มมากขึ้นเป็นรายได้ทางที่2นะคะเอาสิ่งที่เรารักนะคะออกมาผลิตเป็นเงินนะคะตอนนี้คอร์สออนไลน์ของฮันนะคะ ก็เปิดแล้วนะคะก็จะเริ่มสอนกันเดือนหน้าสนใจนะคะก็สามารถ inbox ทักเข้ามาถามได้เลยนะคะตอนนี้ใกล้จะเต็มแล้วนะคะโค้ชพี่ฮันไม่ได้รับแบบ class size ใหญ่มากนะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเข้ามารับประสบการณ์แล้วก็ช่วงนี้นะคะวิกฤตโควิดนะคะหลายๆที่ก็ปิดแล้วก็ ไม่จ่ายบางที่ก็ leave without pay ไม่จ่ายเลยบางที่ก็จบไปเลย lay off ไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณอย่ารอให้ถึงวันที่เขาบอกว่าเชิญคุณออกเชิญคุณออกนะคะตอนนี้คุณต้องหาบ่อน้ำบ่อที่2นะคะมาหารายได้บนโลกออนไลน์นะคะมาหารายได้บนโลกออนไลน์เพราะว่าโลกออนไลน์ไม่ต้องเอาตัวออกไปข้างนอกนะคะโลกออนไลน์ สามารถทำได้ที่บ้านเป็น home based business เลยนะคะคุณทำงานที่บ้านนะตื่นเช้าขึ้นมาคุณดูแลลูก ทำสมาธิใส่บาตรออกกำลังกายนะคะคุณแบ่งเวลา 2-3 ชั่วโมงนะคะเอาออกมาเอาตัวเองออกมาเล่น Facebook <laughs> เอาง่ายๆเลยเล่น Facebook แล้วได้ตังค์นะคะ มาทำแบบเครื่องผลิตเงินนะคะเป็นรายได้ทางที่2นะคะก่อนที่งานประจำนะคะ มันจะจบไป นะคะ ก่อนที่แหล่งรายได้มันจะจบไป คุณต้องรีบหาแหล่งรายได้ที่2นะคะ เพื่อที่จะมา support ตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ โค้ชพี่ฮันนะคะ แนะนำนะคะให้คุณนะคะ ออกมานะคะ หน้ากล้องแบบนี้แบ่งปันให้ความรู้นะคะ เอาสิ่งที่คุณรักออกมาสร้างเครื่องผลิตเงินนะคะ inbox มาคุยกับโค้ชพี่ฮันเลยค่ะ แล้วจะแนะนำว่าคุณจะไปเส้นทางไหนนะคะ เพื่อที่จะหารายได้บนโลกออนไลน์ เอาง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณอยากจะได้เงินเพิ่ม 30,000 ถึง 50,000 บาทต่อเดือนนะคะ ในช่วงแรกๆนะคะ แต่ในช่วงระยะกลางๆ หรือระยะปลายๆเนี่ย คุณสามารถที่จะ ทำเงินได้ มากกว่า 50,000 บาทนะคะ หรือบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันตั้งเป้าไว้เดือนละแสนนะคะ คุณสามารถทำได้บนแพลตฟอร์มนี้ค่ะ Facebook Fanpage นะคะ เราสามารถที่จะ Connect นะคะ ผู้คนนะคะ เราสามารถทำการตลาดออนไลน์บนหน้า Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ โอเค วันนี้นะคะฮันก็ จะมาบอกว่า คุณเท่านั้นนะคะที่ลิขิตชีวิตคุณ อย่าให้ใครมาลิขิตชีวิตคุณ หมายถึง อย่าต้องให้นาย A นาย B นาย C ต้องมาบอกคุณว่า เฮ้ย วันนี้คุณไม่ใช่แล้วนะคะ กิจการเราไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ เชิญอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเซอร์ไพรส์แล้วเราก็จะรับไม่ไหวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เอาวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสช่วงเวลาที่คุณอยู่บ้านคุณมาเรียนรู้การตลาดออนไลน์ แล้วคุณจะบอกว่ามันว้าวมากๆนะคะ เพราะฮันลองมาแล้วนะคะ โอเค วันนี้นะคะ ส่งพลังดีๆนะคะ ส่งพลังบวกๆก่อนนอน ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ ออกมาจาก comfort zone ค่ะ ไม่รู้ต้องทำให้รู้นะคะ ฮันมีวิธีที่จะสอนคุณให้คุณเจริญเติบโต และมีรายได้แหล่งที่2นะคะ มาสร้างสิ่งที่รักเป็นเครื่องผลิตเงินกันค่ะ คืนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่นะคะไลฟ์หน้านะคะพรุ่งนี้นะจ๊ะ สัก 4 ทุ่มนะเจอกัน บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ สวัสดีค่ะ